คุณวันนี้ฟื้นแล้วอ่ะ จากเมื่อวานนี้เป็นหวัด ป่วยนอนซะ ชุ่มฉ่ำเลย วันนี้เด็กเขาก็มาเล่นโอ้ยโทษคุณยังไอไม่หายเลยอ่ะ ปู่แล้วก็สองหลานมาเล่นเปตองกัน แล้วก็ วันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่มาเล่นกัน เมื่อวานไม่มีแรงออกมาถ่ายเลยอะนอนสมแล้ววันนี้ก็ไปซื้อยามา
โอ้ยอย่าเอาของพี่
ได้โอกาสก็ออกมาถ่ายอีก
เออหมูไม่เอา
วันก่อนเล่นแบดสนามเดียวกัน
แม่อุ่นกับข้าวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้มาเล่นเปตองแล้ว
เพื่อนอย่าอย่าอย่าไปทางโน้นรอบข้างสนามไม่วิ่ง
อ้าว
เดี๋ยวพี่โยนมา
อันนี้ก็เล่นนั้นเนี่ย ชอบเล่นมาก
ตามา
นี่ไงเห็นไหม เข้าไปเข้า เข้าแข่งกับเขาแล้ว
ตาหนีอ่ะโอ้ยหันหลังให้น้องนั่นน้องโยนไม่รู้เรื่อง
นั่นเห็นไหมเนี่ย โยนได้ไหม วิ่งเงี้ย วิ่งเงี้ย
โอ้ยหนูอย่านั่งสิ
เอา เอา นั่น นั่น ดูดิ เอา เอานั่น ยกสองข้างเลย สองขวบยังไม่ครึ่งอะคุณ สองขวบสี่เดือนมั้ง โดยประมาณ ถ่าย เคยถ่ายตั้งแต่ตอนที่เขายังเดินไม่ได้เลยอะ ตอนนี้เดินได้วิ่งได้แล้วนะตามเก็บ ตัวเล็ก ตัวเล็กมา มายิ้ม ยิ้มใส่กล้องไหมตัวเล็ก
เพื่อนยิ้มหวานให้ยายตู่หน่อย
นี่อ่ะ อ่ะดูดิเนี่ย ย่าไม่อยากอยู่ใกล้เราเหมือนกันนะ กลัวไปติดเรา
เพื่อนยิ้มหวานให้ยายตู่หน่อย
นี่มา ตัวเล็กเนี่ย
หนูอย่าไปยืนลูก
ตัวเล็ก
แขนพี่กัปตันเดี๋ยวพี่กัปตันเตะกระโดด
ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยมองแล้วลูก ตัวเล็กเนี่ย
ไอ้เพื่อนดูเออดูทำดูทำดูทำ
นี่ ไหนกับตันยิ้มหน่อยดิ เออ เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง
เนี่ยโอเชียนยิ้มแบบพี่กัปตันเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ยพี่กัปตันเขายังยิ้มใส่กล้องเลยมา
มาหนูมายิ้มหวานใส่หน่อย
อ่ะยิ้ม <laughs> เก่งมาก
ยิ้มหวานหวานหน่อย
เออ โอเค
ชูชูเยี่ยมเยี่ยมหน่อย
สูงสูงดิ
ดูทำดูทำดูทำ
เออ โอเค เอาเอาเอา
โอ้โห
เอา เดี๋ยวก็หกล้มอ่ะ
โอ้ยคุณ
โอ้โห
มาแล้วลูกพี่เรียกเนี่ย
อ่ะ ภาษาต่างประเทศมาแล้วครับ
ทางบ้านแม่
เดี๋ยวเขาก็จะมาลงเล่นกันครบอ่ะ อันนี้เราก็มาถ่ายก่อน เดี๋ยวก็จะส่งเป็นติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เป็นต่อต่อไป
งานบวชเลี้ยงเสียงดัง โอ้ งานบวชบอกว่ามันมีงานแต่งนี้
เออ ใช่
บอกไม่บวช
เอ๊ะมันจะเข้าลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยอย่าโดนเดี๋ยวโดน
แอบก่อนนะ อ๋อ เดี๋ยวตัดได้เนี่ย ลูกพี่เขาจะไปเล่นนั่นกันแล้วเปตอง
ได้มาเล่นกันดิ
ไม่เอา ถ่ายวิดีโออย่างเดียว
นะไปเล่นนั่นนะไปเดี๋ยวเราเล่นเล่นทีมสามทีม
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
เอาเฮ้ยมา
เดี๋ยวไปเรียกบ้านงานแต่งมาก่อน
ใคร
บ้านมีงานแต่ง เปิดเครื่องเสียงอยู่บ้านมีงานแต่ง
<laughs> นั่งอยู่นั่นน่ะ
อ้าวลูกพี่คนดังเกิดอ่ะ